ห้าหัวแม่งค่าอ้วนนะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง นี่สามห้าหัว ช่างแม่ไม่ต้องเสียดายแล้วพี่ โดนทุกคนเนี่ย บางคนสามสี่พันด้วย ไม่ใช่ได้คืน แต่ถ้าเป็นแสนเขาได้คืนนะ บางคนอ่ะสองสามหมื่นนะใช่แล้วมันเอาไปใช้เขาเอาไปใช้อ่ะ ฟ้องกันขึ้นลงขึ้นศาลนะเป็นแสน